ครับ Siwichai Studio ตลาดผักสดออนไลน์ครับวันนี้มีผัก รวมกันรู้สึกว่าเต็มที่เต็มพิกัดเลยครับรถแชมป์ วันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผักบุ้งแล้วก็มีอะไรตามด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแนะนำอย่างเดียวก็พอเพราะว่า
ผักบุ้งค่ะ ค่ะ มะละกอค่ะ ของเยอะค่ะ
ไม่ต้องอ่าของเยอะของเยอะอ่า
วันนี้ของเยอะ หอมหัวใหญ่ก็มีนะคะ
มีหอมหัวใหญ่วันนี้มีรายการพิเศษเติมมาอีกคือ
พิเศษค่ะ
มีอะไรครับ
ข้าวโพดค่ะข้าวโพดต้มค่ะ เพื่อนสาวเอามาฝาก
ข้าวโพดต้มแล้วก็ตามด้วย มะม่วง
มะม่วงค่ะ
มะม่วงแก้วขมิ้นมาอีกแล้วนะครับวันนี้มะม่วงแก้วขมิ้น
อ่อนๆสับปะรดค่ะ
ล้อมด้วย อ่าสับปะรดมาอีกครับวันนี้มีสับปะรดเพิ่มเติมมาอีกนะครับ
ขิงค่ะ
ขิงแก่ก็มีแล้วก็ตามด้วย
มันค่ะ
มัน อ๋อมันเทศนะครับ แล้วก็มีต้นหอมผักชีตามปกติขึ้นเชยครับ
ต้นหอมผักชี ค่ะ
อันนั้นก็มีกะเพราโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะตรงนั้นก็แนะนำแค่นี้ก็บอกลูกค้าเข้าใจดีแล้ว
กะเพรา
ครับขอบคุณมากคนลูกค้าที่ ให้การสนับสนุนและติดตามตลาดผักสดศรีวิชัยตลอดมา ครับฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมนะครับ The Studio ของ YouTube ศรีวิชัยก็มีนะครับนะ Siwichai Studio นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ครับขอบคุณมากครับวันนี้ โอเคครับแค่นี้พอนะครับ